จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล
พระแม่จอมใจไทยทั้งผอง พระเกียรติก้องเกริกไกรแผ่ไพศาล พระเสด็จทั่วแคว้นแดนกันดาร พระสร้างงานศิลปาชีพประทีปไทย พระบารมีเกื้อการุณอุ่นสยาม เทิดพระนามสิริกิติ์พิสิทธิ์สมัย ผองพิรัตพระยศปรากฏไกล ร้อยรวมใจขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพุทธเจ้า คณะบุคลากร ครู ผู้ปกครองนักเรียน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดตาก สาขาแม่สอด
จะใส่ใจ แม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล